ครับผม โรงเรียนเทพศิรินทร์ค่ะ
และวัน
โหแสดงว่างานใหญ่จริงวงเยอะมากยังเคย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 มาประกวดหรือยัง
สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่ผมไป ดูลูกศิษย์ประกวดนะครับผมวงดนตรีเนาะ ก็เป็นโอกาสดีที่ผมจะได้มาดูว่าเด็กๆสมัยเนี่ย แข่งขันกันยังไงนะครับ ในเรื่องของวงดนตรีเนาะแล้วก็มาให้กำลังใจลูกศิษย์ด้วยแล้วก็มาทำธุระที่กรุงเทพเรื่องอื่นๆด้วย ในสิ่งที่ผมเจอในวันที่ประกวดเนี่ยผิดคาดไปเยอะมาก นะครับ นั่นจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังนะครับ
วันนี้มาดูลูกศิษย์แข่ง ที่กรุงเทพ ลูกศิษย์คนนี้ของผมเนี่ย เรียนมาประมาณปีหนึ่งแต่ก็คือปีกว่าๆแล้วปีกว่าๆแต่คือเขาเนี่ยมีพื้นฐานอยู่นิดนึงแต่นี่ปีหนึ่งมันตั้งวงประกวดเลย จะมาดูว่ามันเก่งเกินไปเพราะอะไร น้องเป็นผิดปกติอะไรหรือเปล่า สามสิบวงในวันเดียวตกวงละ สิบนาทีที่แข่งวันนี้นะ ถือว่าเป็นงานที่ โคตรถี่โคตรถี่แต่ว่ามันก็เป็นการ วัดผลอย่างหนึ่งว่านักดนตรีอ่ะ แล้วเด็กๆอ่ะเตรียมตัวมาดีขนาดไหน ทางวงของ ลูกศิษย์ ก็มีการเตรียมตัวมา ประมาณนึงเลยเนาะ ถ้าเป็นยุคของผมตอนเด็กๆเนี่ยก็เรียกได้ว่า กินด้วยนะขอกินด้วยนะเวลาประมาณสิบนาทีใช่ไหม คือผมก็ถามเนี่ยเตรียมตัวเนี่ย ขึ้นเวทีเนี่ยก็ต้องมีนาทีสองนาทีแล้วนี่คือแบบเร็วเลยนะ สุดท้ายก็แบบได้เล่นเพลงสองเพลงอย่างวงตะกี้ก็คือเล่นเพลงเดียวเลย เนาะวงนี้เครื่องเป่าเต็มเลย เนาะเดี๋ยวผมขอกินก่อนแล้วเดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศว่าดูว่าเด็ก แบบสมัยเนี้ยแบบแข่งเป็นยังไงเนาะ เป็นกำลังใจให้น้องๆทุกคน งานดีมากเลย เพราะของถูก เพราะไม่ใช่เพราะของกินถูกไม่ได้ เราเอาของถ้าคุณครูโรงเรียนนี้ไม่เห็นของอร่อยครับผมอร่อยมากแล้วตอนนี้สิบโมงกว่าแล้ว เดี๋ยววงลูกศิษย์ผมขึ้นประมาณเที่ยง เนาะ ตอนนี้ก็คือยังไม่ชวนอะไรไปทักทายน้องเฉยๆเพราะว่า เข้าใจอ่ะเพราะว่าเมื่อก่อนพี่แข่งเนี่ย ถ้ายังไม่ลงจากเวทีนะมันจะแบบ ตึงมากเลยมันจะรู้สึกว่าแบบสมาธิจะหลุด อืม เดี๋ยวก็หลังแข่งค่อยคุยกัน ขอให้มันจะเล่นหลุดพอ <laughs> เพราะว่าก่อนแข่งอ่ะไอเนี้ยไอไอเพลงเพลงทางวงเนี่ยอันนี้ก็มีผู้ใหญ่ของวงน้องๆเขาดูแลอยู่แล้วเนาะ ไอตัวผมเนี่ยก็ดูแค่ตรงส่วนของกีตาร์ของน้อง เอ้ยอย่าเพิ่งไปอะไรเยอะ เอาโน้ตน้อยๆชัวร์ๆเรามาดูว่าวันเนี้ยเนี่ยเขาจะน้อยแต่ชัวร์หรือเปล่าเนาะ อันนี้ดูไม่กี่วงนะเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูอีกทีว่าเป็นอย่างที่ผมคิดหรือเปล่าก็คือว่า ทรงการประกวด ตั้งแต่ยุคผมแล้วก็คือ นักร้องผู้หญิงแล้วก็ นักดนตรีผู้ชาย yes yes ครับ นักร้องผู้มันจะเป็นงี้นักร้องผู้หญิงเสียงดีแล้วก็นักดนตรีผู้ชายเล่นแน่นถ้าถ้าถ้ามีเพื่อนเยอะหน่อยก็จะมีเครื่องเป่า มันจะเป็นมันจะเป็นสูตรสำเร็จ ฮะ สิ่งที่ผม จะคาดเดาในวันนี้ นิดนึงก็คือ ผมเชื่อว่าน้องๆเนี่ย จะเล่นเพลงในยุคพี่เยอะ
ก็ผมก็บอกว่าไม่ต้องใส่อะไรเยอะเออขอเล่น rhythm ให้แน่นก่อนทำหน้าที่ของมือกีตาร์ให้ดี เพราะจุดเด่นของวงเขาเนี่ยก็คือ นักร้องเหมือนเราเป็นตัว support นะครับเป็นวงที่ดีในการที่จะผลักนักร้องขึ้นไปพาไปดูนะครับบรรยากาศในงานหน่อย
เด็กเล่นบอดี้ว่ะ <laughs> นี่มันนี่มันเพลง ที่ยังตีคอร์ดอยู่เลยตอน แต่ว่าเด็กเดี๋ยวนี้กล้าแสดงออกขึ้นเยอะขึ้น งานประกวด ดูแบบ มีคนร้องตามมีอะไรแบบเนี้ยยุคผมนี่คือแบบ แห้ง <laughs> ถ้าไม่มีหน้ามานะแห้งเลย <laughs> เฮ้ยแน่นอยู่ เก่งทุกวงนะ โอ้โหใช้ได้เลย
สิ่งที่เข้าไปในงานเนี่ยแล้วเห็นเลยคือว่าเอ้ยคนดูเยอะ นะครับแล้วเป็นงานปิดอยู่ในโรงเรียนเนาะแล้วก็มีเด็กจากหลายโรงเรียน แล้วก็รวมๆกันแล้วเนี่ย มันไม่ใช่ สามสิบ วงอย่างที่ผมพูดนะ สี่สิบเก้า วง ตอนจบจริงๆแล้ว ถือว่าเยอะมาก แล้วทุกคนเนี่ยประกวดในวันเดียวกันทั้งหมดเลย โดยที่แต่ละวงจะมีเวลาเฉลี่ยประมาณ สิบ นาที ซึ่งแน่นอนมันต้องเลทนิดนึง แต่ในงานเนี่ยก็คือจัดสรรค่อนข้างดีนะครับ คือไม่ได้แบบเลทยาวยันดึกอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็ถือเป็นงานที่มีการจัดสรรดีนะครับ แต่ sound เนี่ยคุณอาจจะได้ยินว่ามันก้องๆไปหน่อย เนื่องจากว่าสถานที่จัดเนี่ยมันเป็นแบบจุดเหมือนสนามบาสที่อยู่ในอาคารนะ เสียงมันก็แบบสะท้อนไปมา มันก็มีความก้องๆหน่อย
กล้องเนี่ยนี่นี่อันนี้มันเหมือนเป็นแบบอาคารสนามกีฬาเนอะเห็นไหมแบบสนามบาสอย่างเงี้ยเสียงก็จะก้องนิดนึงถ้าไมค์ที่รับเสียงไปก็น่าจะก้องเหมือนกัน
ผมไปเดินดูเนี่ยก็มีความแบบกังวลนิดหนึ่ง เนื่องด้วยยุคเนี่ยแล้วเนี่ย อย่างมือกีตาร์นะ ค่อนข้างที่จะเป็นการต่อเข้ามิกเซอร์ตรงๆไปเลย หรือการใช้ cab sim ใช่ไหม จริงๆผมก็เพิ่งรู้จักแหละ เพราะว่าผมไปประกวดล่าสุดก็ไม่มี amp แล้ว ต่อเข้ามิกเซอร์ไปเลยนะครับ แต่งานนี้ก็คือยังเป็นที่ amp อยู่ แต่ amp ก็ไม่ได้ผิดอะไรหรอกครับ เพียงแต่ว่าเอฟเฟกต์ที่รู้สึกผมใช้รวมถึงวงอื่นเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วเป็น multi effect multi มันปรับได้ถ้าเกิดคุณแบบเราไม่ได้ใช้ตัว preamp ของมันเนาะ เราก็ใช้แบบตัวก้อนของมัน หรือหาช่อง send return ของมันก็จบนะครับ ไม่มีอะไรที่เห็นในวันนั้นนะไม่น่ามีนะครับ หรือเด็กๆก็ไม่น่าจะเป็น โอเคครับ ด้วยการที่ผมสอนเนี่ย ผมสอนออนไลน์ด้วย ก็เลยยังไม่ได้ดูแลในส่วนของในในเรื่องของเสียงได้อย่างเต็มที่ เรากลัว sound บี้ <laughs> นะครับ เพราะว่าเมื่อก่อนผมก็ไม่เข้าใจว่าเวลา preamp ซ้อน preamp เนี่ยเสียงมันจะบี้ลงอะไรแบบนี้ ซึ่งตอนที่ไปนั่งที่งานเนี่ยบอกได้เลยว่าฟังสามวงบี้สามวงสี่วงบี้หมดเลย <laughs> มือกีตาร์บี้ทุกคน เพราะส่วนใหญ่ใช้ multi effect แล้วก็ pre ซ้อน pre นะครับเนาะอืมพอเห็นหลายๆวงที่แบบเสียบเอฟเฟกต์ออกมาแล้วเสียงบี้เงี้ยเราก็สบายใจเลยว่าลูกศิษย์เราเนี่ยไม่รอดแน่นอนนะครับ
นี่ก่อนขึ้นก็จะมีต้องมาถ่ายรูปนี้ก่อนอ่าจริงจังโอ้ทำดีทำดีเนี่ยตอนเนี้ยเห็นไหมถ้าถ้าถ้าสมมตินับเวลาเนี่ยตอนนี้ประมาณสองนาทีแล้วคือการขึ้นไปขึ้นไปเซตเครื่องดนตรีแล้วก็แบบในสองนาทีอ่ะแล้วถ้าวงเรามีมากชิ้นเนี่ยโอ้โหก็ยิ่งใช้เวลาเยอะแต่ก็ถือว่านี่เร็วมากนะแบบแป๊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 บปุ๊บแต่ก็เกือบจะสี่นาทีในการ set sound แล้วถ้ามากรรมการซีเรียสเรื่องเวลานี้ก็คือเรียบร้อย พี่ครับพี่ใช่พี่พี่ NOKDAM ป่ะครับ แล้วเรียนเรียนกับช่องพี่เปล่าเนี่ย เอาได้ครับเรียน เรียนตั้งใจเรียนเปล่า ตั้งใจเรียน เออไม่ตั้งใจเรียนไปดูใหม่อีกรอบ อ่ะมีน้องถามถ่ายรูป
อย่างที่ผมบอกอะที่ว่าผิดคาดไปเยอะ ผมนึกว่า ยุคเนี่ยจะเล่นเพลงกันแบบใน playlist ใหม่ๆหมดละ กลายเป็นว่ายังใช้เพลง สิบ ยี่สิบ ปีที่แล้ว อยู่ เพลงที่ผมยังไม่เริ่มต้นเล่นกีตาร์ก็ยังเจอในงานประกวดณปี สองพันยี่สิบสาม นี้ ในยุคผมเนี่ย อ่ะผู้ใหญ่หรือคุณครูที่จัดเพลงให้เด็กๆประกวดเนี่ยก็จะเป็นแบบประเภทโลโซ แล้วก็จะเจอ อ่าเพลงสู้วงไหนมีมือกีตาร์เก่งหน่อยก็สู้เพลงสู้อ่า ต้องมีต้องมีของมันต้องมีเนาะแต่ในงานนี้ผมไม่ได้อยู่ยาวไม่รู้ว่ามีหรือเปล่าแต่มีวงที่ได้ที่หนึ่งอ่ะเหมือนเขาเล่น Dream Theater เลยนะครับ Another Day แต่เนี่ย เราไปงานอ่ะแล้วบรรยากาศ moment นี่มันยุคเราหรือเปล่าวะ เดี๋ยวนะทำไมหันไปเล่น Body ทำไมหันไปเล่น Potato ทำไมหันไปยังเล่น เพลงยุคเราอยู่เลยเหรออะไรแบบนี้น่าจะเป็นที่การจัดสรรของคุณครูซึ่งคุณครูนะปัจจุบันเนี่ยก็น่าจะเป็นแบบรุ่นเดียวกับผมนี่แหละแต่ผมไม่ได้บอกว่าเพลง ยุคไหนยากกว่ากันหรือโชว์อะไรมากกว่ากัน ถ้าพูดกันตามรายละเอียดของ detail ตัวเพลงเนี่ยก็ต้องบอกว่า เพลงในยุคของผมเนี่ยค่อนข้างมีรายละเอียดให้โชว์ที่ชัดเจนไม่ใช่ยุคนี้ไม่โชว์นะยุคนี้ก็มีโชว์แต่ความชัดเจนในการที่จะโชว์โซโล่ นะครับกีตาร์นะครับหรือโชว์การร้องเนี่ยค่อนข้างที่จะชัด มากกว่า นะแต่ยุคนี้ก็ยากเช่นกันนะครับเพลงการร้องอะไรกีตาร์ยากเหมือนกันเผลอๆยากกว่าด้วยแต่โชว์เป็นชิ้นๆเนี่ยในเพลงยุคผมยังมากกว่า น่าจะเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ เออเลือกเพลงเหล่านี้หรือในยุคผมเนี่ยมาในการประกวด ซึ่งเพลงใหม่ก็มีแต่น้อย น้อยมากๆเพลงที่ผมไม่คุ้นหูเออน้อยแล้วสูตรสำเร็จเนี่ยก็ยังคงอยู่อ่านักร้องผู้หญิงเสียงดีแล้วก็นักดนตรีผู้ชายเล่นแน่นเนี่ยอย่างที่ผมพูดในคลิป ยังเป็นสูตรสำเร็จจนถึงณปัจจุบันถ้ามีเพื่อนเยอะหน่อยก็จะมีเครื่องเป่านะ โอเคผมฟังประมาณสิบวงได้มั้งนะวันนั้นก็คือไม่ได้อยู่ยาวนะผมมามองคาดการณ์ไว้ว่ายุคเนี่ยน่าจะเป็นยุคที่มีการโชว์ความเป็นฟิวชั่นความเป็นสัดส่วนมากขึ้นไม่อย่างที่บอกเป็นเพลงยุคผมและเป็นชาวร็อกร็อกโอ้โหวงผู้หญิงมาก็ร็อกแต่เป็นร็อกที่มีความสร้างสรรค์มากขึ้นมีการ rearrange มีการเพิ่มนู่นนิดนี่หน่อย ประกวดเนี่ยมันจะมีเพลงที่เราขึ้นไป set sound ปุ๊บมันจะมีเพลงอ่า check sound หนึ่งเพลงก็คือประมาณสามสิบวิหรือหนึ่งนาทีเราก็จะเอาเพลงจะประกวดเนี่ยท่อนสักท่อนหนึ่งเนี่ยท่อนหนึ่งท่อนสองเนี่ยมาใส่ นะแล้วบางวงเนี่ยก็จะเอาแบบท่อนโชว์ยากๆเนี่ยมาใส่แค่สักสามสิบวิอะไรแบบเนี้ย ก็ยังเป็นแบบเดิมอยู่อะไรแบบนี้เนาะคือใจผมอะคิดไปถึงนั้นละโอ้เดี๋ยวมันจะมีคนเล่นอิเล็กทรอนิกส์นะจะมีการแบบเปิดงี้นะไม่ใช่เฮยังยังเป็นบรรยากาศเดิมๆอยู่ทั้งนี้ไม่ได้บอกว่าเฮ้ยสิ่งที่ผมคาดการณ์เนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่ดีกว่าที่กับงานประกวดที่มันเกิดขึ้นไม่ใช่แบบนั้นนะครับคือผมแบบอยากเห็นของแปลกซะมากกว่านะครับแต่ถ้าพูดถึงว่าน้องๆอ่ะทุกๆวงเลยนะที่ได้ยินในหูเนี่ย เนาะ กับการเล่นน่ะมันเล่นแน่นกว่ายุคพี่เยอะครับน้องๆเก่งกว่ายุคพี่เยอะครับคือทุกๆวงอ่ะให้ความรู้สึกที่มีความแน่น มากกว่าในยุคผมอย่างชัดเจน และทุกๆวงเท่าที่ได้ยินผ่านหูแต่สิ่งที่มันโหดมากเลยในงานนี้ก็คือว่าด้วยระยะเวลาสิบนาทีเนี่ยเด็กเครื่องดนตรีสี่ชิ้นขึ้นไป set up ต้องไปเสียบจึ๊กจักจึ๊กจักกว่าจะเปิด amp กว่าจะเปิดอะไรแบบเนี้ย โอ้โห อาจจะเหลือเวลาสักแปดนาที หรือหกนาทีมันซึ่งมันก็เหลือเพลงเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ยการเตรียมตัวของคนดูแลวงการเตรียมตัวของน้องๆเนี่ยเตรียมตัวมาดีโอเคแล้วตอนนี้ผมก็คือเข้าไปสัมภาษณ์แบบวงลูกศิษย์ของผมหน่อย
รวมตัวกันนานยัง รวมตัว สักพักเอง เออ เออไม่กี่ไม่กี่เดือนเนี่ยถือว่าเร็วมากเลยนะ เพราะว่าพี่พี่อะได้ดูวงพวกเราด้วยในคลิป โอเคโอเค แต่แบบเฮ้ยแป๊บเดียวก็รวมตัวกันได้แล้วอะไรเงี้ยฝากมันด้วย อย่าเออให้มันเล่นดีๆเออ ไกลไปละวงลูกศิษย์
ในใจผมเนี่ยคือผมห่วงแต่ไอ้เจ้าลูกศิษย์ของผมนี่แหละนะครับ เนาะว่าให้เล่นในหน้าที่ของตัวเองให้ดี พอ จริงๆเอาใช้คำว่าพอเลยเพราะว่างานประกวดเนี่ย ถ้าเราไม่ได้ยืนในตำแหน่งเด่น เราไม่จำเป็นเราทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับทางวงเนอะว่าเขาจะดีไซน์เป็นยังไง แต่เท่าที่ผมฟังเนี่ยวงเขาอ่ะมันเหมือนเป็นการที่เราแบบเล่นฐานดนตรีให้แน่นเพื่อ ผลักนักร้องขึ้นไป แต่ก็อย่างที่ผมว่า ยังเป็นงานประกวดที่ใช้การเอาไมค์จ่อแอมอยู่แล้วก็ ผมก็ไปดูเอฟเฟกต์นะครับของ ลูกศิษย์ผมแล้วก็มือกีตาร์อีกคนหนึ่งเป็นมันติ สบายใจเลย คนเป็นครูใจโล่งเลยบี้แน่นอนถ้าฟังฟัง sound เนี่ย พอไปได้นะเสียงที่คุณได้ยินเนี่ยก็คือเป็นเสียงจากไมโครโฟนอันนี้แหละที่ผมตั้งเอาไว้ที่ข้างหน้าเลยมันอาจจะไม่ได้ชัด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะยังไงฟังแล้วก็เป็นกำลังใจให้น้องๆลูกศิษย์ผมคนขวาสุดนะครับเป็นมือกีตาร์คนขวาสุดที่ถือ Fender Player
สวัสดีค่ะ พวกเราวง Hug jung นะคะ จากโรงเรียนโพธิสารพิทยากร ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ เพราะว่ารักจึงเปรียบเธอนั้นเป็นดังชีวิต ก็เพราะว่ารักจึงเปรียบเธอนั้นเป็นดวงใจ เพราะว่ารักจึงเปี่ยมจึงล้นไปด้วยความหมายทุ่มเททั้งใจทุ่มเททั้งกายและหวังให้เป็นดังความฝัน ไม่คิดว่าเธอจะเปลี่ยนแปรผัน ไปได้เพียงนี้ ไม่คิดว่าเธอจะให้สิ่งนี้ เป็นรางวัล ไม่คิดว่าเธอจะมาทอดทิ้ง ไปจากใจฉันได้แต่เสียใจได้แต่เสียใจบอกว่าฉันเสียใจได้ยินไหม หวังจะเป็นที่พึ่งสุดท้ายให้กับชีวิตเมื่อต้องสูญไปเมื่อต้องเสียไปฉันก็กลายเหมือนคนที่สิ้นหวัง ฉันกับเธอนับจากวันนี้ เป็นแค่ความหลังแต่ยังเสียใจแต่มันเสียใจบอกว่าฉันเสียใจได้ยินไหม รักเธอมากเกิน รักเธอมากไป รักเหลือเกินรักจนไม่มีใคร หวังจะมากเกิน หวังจะมากไป สูญเสียเธอเหมือนจะขาดใจ ขอเสียงให้กับมือกีตาร์ของเราหน่อยได้ไหมคะ หวังจะเป็นที่พึ่งสุดท้ายให้กับชีวิตเมื่อต้องสูญไปเมื่อต้องเสียไปฉันก็กลายเป็นคนที่สิ้นหวัง ฉันกับเธอนับจากวันนี้เป็นแค่ความหลังแต่ยังเสียใจแต่มันเสียใจบอกว่าฉันเสียใจได้ยินไหม รักที่มากเกิน รักที่มากไป รักเหลือเกินรักที่ไม่มีใคร หวังจะมากเกิน หวังจะมากไป สูญเสียเธอเหมือนจะขาดใจ
อย่างสุดท้ายของเพลงแรกเนี่ยมันก็จะมีลูกโซโล่ที่ อันนี้ลูกศิษย์ผมออกมาแบบยืนมาข้างหน้าแล้วก็โซโล่ใช่ไหมแต่อันเนี้ยคือเขาเป็นคนคิดเองเนาะเขาเป็นคนคิดลายอะไรเองแต่ผมจะเน้นย้ำเรื่อง bending มันเหมือนมีโน้ต bending บางตัวที่มันยังไม่แข็งแรงแค่นี้แค่ส่วนหนึ่งนะครับผมนะ ที่เหลือเขาทำหน้าที่ของตัวเขาได้ดีแล้ว
Watching you just the first time. I do it till the sun goes down, love the right time. Oh yeah, oh yeah. I tell you what you wanna hear. Let me say 'cause it's all I can shed a tear. It's never the right time. Oh yeah. I put my heart and I show you how strong I am. I put my heart and I show that I am. I'm unstoppable. I'm a pushover in embrace. I'm invincible. You're all every single day. I'm so powerful. I don't need a battery to play. I'm so confident. Yeah, I'm unstoppable today. Unstoppable today. Unstoppable today. Unstoppable today. Yeah, I'm unstoppable today. Break down, only alone, I will cry out loud. You never see what's hiding now. Hiding no deep down. Oh yeah, I know. I heard that to let your feelings show. It's only way to make friendship go, but I'm too afraid now. Oh yeah, I put my heart and I show you how strong I am. I put my heart and I show That I am. I'm unstoppable. I'm for sure will no breaks. I'm invincible. Yeah, all in every single game. I'm so powerful. I don't need batteries to play. I'm so confident. Yeah, I'm unstoppable today. ขอเสียงให้กับมือคีย์บอร์ดวงเราหน่อยได้ไหมคะ I put my heart on, I show you how strong I am. I put my heart on, I show that I am. I'm unstoppable. I'm for sure will no breaks. I'm invincible. Yeah, I'm in every single game. I'm so powerful. I don't need batteries to play. I'm so confident. Yeah, I'm unstoppable today. Unstoppable today. Unstoppable today. Unstoppable today. Yeah, I'm unstoppable today.
แล้วก็เพลงที่สองเนี่ยก็เช่นเดียวคือพอมันมีโซโล่เนี่ยผมอ่ะ ค่อนข้างที่จะแบบ อืมบอกว่าเพราะว่ามันเพิ่งเรียนกีตาร์ไฟฟ้าไม่กี่เดือนเองแล้ว แล้วเพิ่งเข้าเรื่องการ bending เนี่ยไม่นาน อย่างถ้าคนเล่นกีตาร์ไฟฟ้าเนี่ยจะรู้ว่าการ bending กว่าคุณจะแข็งแรงได้มันนานนะ เออกว่าจะแบบปรับเซตข้อมือหรือแบบ ทำให้โน้ตมันนิ่งได้เนี่ยใช้เวลาพอสมควรเลย เนาะก็เลยแบบแอบเสียวแทนน้องแต่ว่าถ้าพูดในภาพรวมเนี่ยมันก็พอถูถ่ายไปได้เออ เพราะว่า มันก็ดูไม่ได้เกร็งขนาดนั้นมันก็ยังพอขยับเขยื้อนตัวเล่นแบบรีแลกซ์แล้วก็ เล่นกับนักร้องเล่นกับมือเบสข้างๆได้อะไรแบบเนี้ยก็ มันก็เป็นสิ่งสำคัญที่สุดของผมนะก็คือเรื่องของว่าขึ้นไปแล้วสนุกไหม
อ๋อ เป็นไง เฮ้ย เฮ้ย ดีดี สนุกเปล่า สนุกเปล่า เอา เอาเรื่องนี้ก่อน เออ เอาสนุกก่อน ดีมาก ดีมาก เฮ้ย เล่น เล่นดีกว่าในคลิปนะ เล่นดีกว่าในคลิปเยอะนะ เออ
เวลาเด็กๆลงมาเนี่ยคำถามแรกของผมเลยเนี่ยก็เป็น คำถามว่าสนุกไหมเออมันมันต้องมันต้องมีเรื่องนี้ก่อนอะมันอาจจะตื่นเต้นมันอาจจะกังวลว่าตัวเองแบบทำได้ไม่ดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรืออะไรแบบเนี้ยมันจะแบบคุกรุ่นมันจะกดดันในใจมากเลยเนาะตอนเด็กๆอะที่แบบก่อนที่จะขึ้นประกวดอะ
มันเป็นไง เอ้ย แต่เรา relax นะ เออ ทำไมนิวพอพอขึ้นแล้วมันไม่เหมือนนะ มันไม่เหมือนข้างล่าง เห็นไหม
ก็วันนี้ไม่ไม่ถ่ายล็อกก็
เออดี
อยู่นี่
โอ้ยนักร้องโคตรโหดนักร้องโคตรโหด มีฝากผลงานไหม พูดใส่ไมค์หน่อย
เอ่อที่ช่อง YouTube E L L E จุด C H A W A N N U T ค่ะ
อ่าร้องสไตล์ไหนเอ่ย
หนูร้อง R&B แล้วก็ป๊อปค่ะ
อ๋อแต่ตะกี้ล็อกล้วนๆเลย <laughs> ตอนไม่ดี
ค่ะ
แน่นมาก
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
โอเค
ขอบคุณนะคะ
ครับผม
อันเนี้ยอันนี้คือผมก็พูดได้ประมาณนึงเพราะว่าก็ผ่านงานประกวดมาพอสมควร เออแล้วรวมถึงไอ้แข่งประกวดกีตาร์คนเดียวด้วยแต่ประกวดกีตาร์คนเดียวคือสุดละเครียดเครียดสุดละ เล่นแล้วมันต้องสนุกอ่ะไม่ไม่รู้ว่าตัวเขาเป็นยังไงแต่ภาพที่เราเห็นเนี่ยคือเขาก็เออสนุกกับ ดนตรีกับวัยของเขาอันเนี้ยคือสิ่งที่สำคัญเนอะแต่ส่วนใหญ่ลูกศิษย์ของผมเนี่ยหรือคนที่มาเรียนเนี่ยคือทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยอยากให้ดนตรีเป็นจุดที่แบบเขามาเจอแล้วรู้สึกว่าแบบเออมันไม่ได้ ต้องเหนื่อยอะไรขนาดนั้นอ่ะถ้าเพลงยากๆก็ต้องพยายามเยอะขึ้นไม่ใช่มามองว่าเพลงยากๆโอ้ยมันยากมันอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะต้องโอเคต้องพยายามแบบนี้แบบหนึ่งแบบสองแบบสามอะไรแบบนี้ซะมากกว่าเนาะนี่อันนี้คือโจทย์แรกในการที่เป็นครูสอนนะครับในสไตล์ของผมเนาะ แล้วก็รู้สึกประทับใจเนาะว่าเดี๋ยวนี้มี คุณพ่อคุณแม่ผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ย เปิดโอกาสให้น้องๆมากขึ้น นะครับ เหมือนให้เขาเล่นดนตรีให้เขาได้แสดงออกมากขึ้นเยอะอย่างชัดเจน ดนตรีกับเด็กสมัยเนี่ยมันค่อนข้างเป็นอะไรที่แบบ เออเข้าถึงง่ายขึ้น เนาะยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับลูกศิษย์ผมนะครับผมแล้วก็น้องๆวงอื่นด้วยนะครับวันนั้นก็สนุกมากนะครับก็มีหลายๆคนเข้ามาทักนะครับผมนะดีใจที่ได้เจอกันนะครับผมนะชอบ vlog แบบนี้อยากให้ผมไปที่ไหนอีกที่เกี่ยวกับดนตรีนะครับก็คอมเมนต์กันไว้ได้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
เดี๋ยวประกวดช่วงบ่าย
ครับ
เตรียมเพลงอะไรมา
จันเจ้าครับ
จันเจ้าเออมั่นใจมั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์
มั่นใจ เอาถ้วยแน่นอนวันนี้เอาถ้วย
ฮะ น้ำจิ้มหรืออะไร ชอบชอบคลิปไหนของ NOKDAM มากที่สุด
นี่พี่ลง TikTok
TikTok
พี่อะเป็นแบบว่าอุปกรณ์เวลาเล่นกีตาร์โปร่งแล้วเสียงไม่ดัง แล้วพี่เอาไปอุดซะแบบสายมันบอดเลย
อ๋อ ไม่ ไม่ใช่ความสามารถกูเลยนะ
แต่ผมผมชอบ
ไม่ใช่
รีวิวอุปกรณ์ช่วยลดความดังของเสียงกีตาร์
ช่วงบ่ายเออไงฝากเต็มที่แล้วกันเออเล่นเล่นยังไงก็ได้อยากให้ชนะวงลูกศิษย์พี่
ครับ ครับ